ครับสวัสดีกับผมนะครับเหมือนเดิมนะครับตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมยืนอยู่ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับตั้งอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกนะครับอ่ะนะครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะครับให้เขาแผ่นกล้องนิดนึงนะครับผม สวยนะครับคันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับรถสวยๆประวัติดีนะครับ มานะครับน่าจะเป็นชั้นเดียวโครเมียมนะครับเป็นแบบนี้นะครับคาดด้วยสองชั้นนะครับลายขวาง นะครับตัวนี้ก็ยังเป็นไฟย้อยไฟย้อยมันเป็นยังไงหลายคนถามมาเหลือเกินนี่นะครับย้อย ถ้าเป็นไฟรุ่นใหม่จะตัดเลย ถ้าเป็นรูปเหมือนใต้ตาคนนะครับคือไฟย้อยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับสองจุดข้างหน้านะครับมีไฟตัดหมอก นะครับแล้วก็มีชุดแต่งรอบคันสำหรับ Toyota Ventury ตัว V นะครับล้อแม็กติดรถนะครับจะเป็นล้อหกก้านนะครับเป็นล้อปัดเงานะครับเป็นล้อปัดเราอันรู ล้อล้อลอยนะครับแข็งแรงทนทานนะครับขอบสิบห้านะครับแก้มยางใหญ่ทำให้ยางนิ่มนวลขึ้นนะครับผม แล้วก็มีชุดแต่งนะครับรอบคันดูสเกิร์ตนะครับ รอบคันนะครับ แต่ว่าสีก็สวยจริงๆนะครับสีเป็นประกายมุกนะครับท่านลูกค้าครับดูเป็นมิตินะครับรถสีเดิมๆสีบางๆนะครับดูสีนะครับที่ว่ามันสาดส่องกับแสงไฟนะครับพอเวลามันแสงไฟตกกระทบกับเนื้อสีนะครับผมบอกได้เลยว่าสีขาวมุกโตต้านะครับไม่ใช่เป็นอะไรที่ทำง่าย นะครับเพราะว่าสีนะครับพอใช้ไปนานๆนะครับมันจะออกเหลืองนิดนึงนะครับเหลืองประกายมุกนะครับแล้วเวลาตกนะครับสีต้องเสมอกันถ้าไปทำใหม่เทียบสีไม่โอเคนะครับผมบอกเลยมันด้านนะครับลูกค้าครับพอมันด้านนี่รู้มาเลยนะครับว่ารถเก็บสีนี่นะครับดูนะครับความสวยงาม มีบ้างนะครับรอยถลงถลอกขอบประตูนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำอยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับปล่อยให้มันเป็นธรรมชาตินะครับเพราะรถสิบเอ็ดปีนะรถปีสองพันสิบเอ็ดก็ตีว่า ปีนี้ก็ประมาณสิบปีนะครับเก้าปีสิบปีนะครับเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บทำไมต้องเปิดก่อนอยากให้ดูก่อนนะครับอยากให้ดูทั้งสองฝั่งนะครับ นี่คือซอกประตูนะครับท่านลูกค้าครับนี่คือซอกประตูด้านในนะครับสวยๆนะครับแล้วก็แก้มหน้านะครับน็อตไม่มีขยับ นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับลูกค้า ติดตามนะครับรอฟังโปรโมชั่นพิเศษนะครับจากตองหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังรอประมวลผลอยู่ว่าจะลดเท่าไหร่ดี นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ดูจนจบคลิปนะครับท่านได้สิ่งดีๆแน่นอน ว้าวสไลด์ได้ด้วย นะครับ ผีหลอกผีหลอกนะผีหลอกแล้วอ่ะปิดกลับก่อน นะเฮ้ย ตกใจนะครับนึกว่า รถจอดเอียงเนินไว้อยู่นะครับ เปาะนะครับแล้วก็ประตูดูดอีกทีหนึ่งนี่คือ Ventury ตัว V หมายความว่าในยุคปีนั้นนะครับนี่คือตัวท็อปประตูมันจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าฝั่งซ้ายนะครับลูกค้าครับประตูสไลด์ไฟฟ้าฝั่งซ้ายฝั่งด้านขวามือนะครับจะเป็นประตูเลื่อนปกติแต่เป็นประตูดูด นะครับลูกค้าครับแต่เป็นประตูดูดส่วนเบาะ นะครับจะเป็นเบาะนวดนะครับเดี๋ยวผมจะพับให้ดูนะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะนวดเห็นไหมครับ นี่คือปุ่มไฟฟ้านะครับนี่คือเป็นเบาะนวดนะครับท่านลูกค้าครับ สิ่งที่ให้มาดูข้างหลังนะครับท่านลูกค้าครับ ให้มาดูตำแหน่งการแปะสติกเกอร์ไม่ว่าจะเป็นโตต้าไม่ว่าจะเป็นคำว่า Ventury ไม่ว่าจะเป็นคำว่าตัว V ผมที่ให้ดู คือให้ดูว่าตำแหน่งทุกอย่างมันเดิมนะครับมันไม่เคยถอดออกมันไม่เคยโดนอัดก๊อปปี้แล้วก็ต้องไปทำสีถอดฝาโปรงเปลี่ยนตำแหน่งนะครับให้ดูคำว่าเดิมนะครับนี่สำหรับกฤษฎาคุดคานะครับทุกซอกทุกมุมครับผมชื่อตองหนึ่ง สนใจติดต่อได้ครับตองหนึ่งยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับเห็นคลิปวิดีโอผมนะครับโทรผมไม่ติดนะครับโทรเข้าเบอร์ไหนก็แล้วแต่บอกว่าน้องตองหนึ่งตัวอ้วนๆดำๆนะครับน้องตองหนึ่งตัวอ้วนๆดำๆนะครับเป็นคนใต้นะครับตัวอ้วนๆดำๆนะครับพี่น้องเออบ้านเราถ้าว่าเห็นกันเลยกะตัวป้อมได้แรงภาษาเดียวกันนะครับเจอตองหนึ่งศูนย์แปดหกแปดหกห้าหกเก้าเก้าหกนะครับวันนี้ Ventury ปีสิบเอ็ดตัว V ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะ พูดไปเรื่อยนะครับแต่ลืมบอกเรื่องจัดไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ได้นะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถ้าท่านอยากดาว สักประมาณ หนึ่งแสนนะครับกู้สักสี่แสนนะครับท่านผ่อนเดือน แปดพัน โคตรสบายได้รถตู้นะครับรถใหม่ล้านกว่านะครับประหยัดไปเยอะนะ ส่วนเบาะหลังนะครับผมเป็นคนถอดไว้เองทำไมผมต้องถอดนะครับ ผมต้องถอดไว้ให้ลูกค้าดูว่ามันมีที่เก็บของครับพ่อแม่พี่น้อง และส่วนที่เปิดให้ดูนะครับต้องอธิบายนะครับเผื่อลูกค้าอยู่ไกลนะครับดูขอบนะครับดูเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ดูยันไปถึงข้างบนนะครับน็อตนะครับไม่เคยขันไม่เคยขยับบอกได้เลยรถบ้านมือเดียวสวยๆดูแลดีโคตรจะดีนะครับ โคตรจะดีนะครับ และจัดไฟแนนซ์นะครับโคตรจะง่ายนะครับง่ายมากๆนะครับยิ่งง่ายเข้าไปอีกถ้าท่านลูกค้าโทรหาผมนะตองหนึ่งนะง่ายมากนะครับง่ายและส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน นะครับถ้าผมไม่ติดธุระอะไรนะครับทุกเคสไม่ว่าจะสิงห์เหนือเสือใต้นะครับไม่ว่าจะที่ไหนนะครับผมไปส่งหมดนะครับ ผมไม่ส่งหมดนะครับลูกค้าครับส่งกับมือนะครับนั่งสบายนั่งหลายคนนะครับแอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องห่วง นะเพราะว่าก่อนออกทุกอย่างนะครับอันดับแรกเลยเรื่องเครื่อง เรื่องเกียร์ช่วงล่างยาง ล้างขัดสีทำความสะอาดอบโอโซนทุกอย่างทำหมดนะครับและเรื่องสำคัญที่สุดนะครับสำหรับรถตู้คืออะไรครับ ระบบทำความเย็น นะครับระบบทำความเย็นเราจะทำการแว็กน้ำยานะครับแว็กค่ำใหม่นะครับอัดน้ำยาใหม่นะครับพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับเป็นระบบเกียร์ออโต้แอร์แบ็กสองฝั่งนะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดแอร์แบ็กสองฝั่งนะครับเบาะหนังนะครับไม่มีขาดไม่มียุ้ยนะครับ มีบ้างนะครับริ้วรอยนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ รถสวยมากนะครับรถสิบปีนะครับได้สภาพนี้นะครับสีนะครับเดิมๆนะครับประกายมุกนะครับท่านได้ตัวท็อปนะครับตัว วี นะครับในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเราลืมนะครับทิ้งคองกันไปเลยนะครับใครที่ดูคลิปวิดีโอผมอยู่นะครับเอาไปเลยครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเคาะเคาะเคาะนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตองหนึ่งเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ในทั่วประเทศนะครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับรับรองรถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสวยที่สุดที่สุดของสวยนะครับบอกได้เลยกู้ไฟแนนซ์ก็ง่าย นะครับ ใสๆนะครับไม่ใช่ว่าออกสีค้ำๆดำๆเหมือนน้ำมันพาวเวอร์ไม่ใช่นะครับต้องใสๆแบบนี้นะครับน้ำมันเบรก ดูซอกนะครับน็อตไม่มีขยับคราบกาวจากโรงงานนะครับมันต้องดูกันแบบนี้นะครับรถอะตำแหน่งเดิมนะครับน็อตไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับเพราะว่าเราไม่เคยถอดมาทำสี ดูนะครับเลขตัวถังนะครับ สวยงามนะครับ ไม่โป๊ะใหม่ไม่ตอกใหม่แน่นอนนะครับโมกงมก วันนี้นะครับ ฝากไว้เลยนะครับตู้ ปี สองพันสิบเอ็ด ตัว วี นะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าฝั่งซ้าย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสวัสดีครับ